พอเราดื่มเข้าทุกวันเนี่ยกาแฟก็เหมือนเป็นสารเสพติดอย่างหนึ่งเนาะต้องบอกคุณก่อนเลยตามตรงว่ามันก็มีส่วนที่ทำให้ร่างกายเราคนที่ดื่มแล้วก็จะติดง่ายมากเราจะดื่มกาแฟยังไงดีเพื่อให้สุขภาพดีที่สุดไม่ไปทำร้ายตัวเองมากที่สุดดื่มทั้งทีก็ให้ได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยทำยังไงเราก็ไปหาข้อมูลมาเยอะแยะเลยก็ได้ข้อสรุปให้ทิกสามข้อแล้วกันเพราะว่าตัวเองดื่มอยู่ด้วยข้อหนึ่งคุณต้องดูที่การคั่วของกาแฟนะจริงๆเรื่องนี้สำคัญต่อรสชาติมันด้วยก็จะมีตั้งแต่คั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มสำหรับสายรักสุขภาพจริงๆนะเมล็ดกาแฟคืออะไรคือผลไม้ชนิดหนึ่งการที่เอาไปโดนผ่านความร้อนเนี่ยแน่นอนว่าสารสำคัญในนั้นมันย่อมสูญสลายไปเรื่อยๆอยู่แล้วดังนั้นการที่เราจะคงประโยชน์ของเมล็ดกาแฟให้สูงที่สุดคือการที่คุณดื่มกาแฟคั่วอ่อนถึงกลางคั่วเข้มไม่ใช่ว่าไม่ดีนะก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันคาเฟอีนแตกต่างกันเล็กน้อยจะมีสาร antioxidant ต่างกันอยู่สำหรับเราที่ชะลอวัยอยากได้ประโยชน์จากผลไม้อย่างกาแฟเนี่ยเราก็จะคั่วไม่เข้มมากเพราะว่าต้องบอกกันเลยว่าคั่วเข้มมันก็จะมีในเรื่องของสารก่อมะเร็งได้แต่ไม่ใช่แค่กาแฟที่จะทำให้มีสารนี้นะหลายคนก็จะแบบว่ากินกาแฟมันเอาไปคั่วก็เพิ่มโอกาสการเกิดมะเร็งสิอาหารทุกชนิดที่ผ่านความร้อนสูงอย่างคุณกินของทอดใช้ความร้อนสูงมันจะมีสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งอยู่แล้วไม่ใช่แค่กาแฟวิธีที่สองที่จะเลือกกาแฟที่มีประโยชน์ที่สุดดูที่การชงการชงหลายคนอาจจะมองว่ามันไม่สำคัญแต่มันสำคัญสำหรับหมอเฟิร์นมากเลยนะเรื่องการชงเนี่ยที่หมอเฟิร์นเลือกแล้วเห็นว่ามันเพื่อสุขภาพที่สุดคือเบอร์สามการชงแบบ drip อะใส่น้ำแล้วก็มีกระดาษกรองกาแฟอยู่ตรงนั้นเวลาเรากรองกาแฟเนี่ยเราจะได้แต่น้ำไงเราจะไม่ได้กากของมันด้วยเขาพบว่าไอ้กากของมันเนี่ยมันเป็นตัวที่ไปเพิ่มคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราได้ดังนั้นหมอเฟิร์นก็เลยซื้อไอเดียนี้ถ้าฉันจะกินทั้งทีแล้วก็กินบ่อยด้วยจะเลือกทานกาแฟสดที่คั่วไม่เข้มและเลือกวิธีการชงแบบ drip ไม่มีถูกมีผิดมันแล้วแต่คนสบายใจไงอย่างเราสบายใจแบบนี้เพราะว่าเราเห็นถึงสุขภาพระยะยาวข้อที่สามอันนี้ขั้น advance นะจริงๆกาแฟทุกเมล็ดเนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นแหละแต่เราเป็นคนสุดไงถ้าเราจะเลือกดื่มทั้งทีเราจะเลือกที่เขียนว่าออร์แกนิกเท่านั้นเมล็ดกาแฟจะปลูกโดยที่ไม่ใช้สารเคมีเพราะเราไม่ได้อยากรับสารเคมีเข้าร่างกายเยอะก็จะปลอดภัยต่อตัวคุณที่สุดข่าวดีก็คือหมอเฟิร์นเนี่ยยังไงเราก็ดื่มอยู่แล้วไงปัญหามันก็คือเวลาเราไปสั่งกาแฟที่ร้านแล้วเราไม่รู้ไงว่าเขารับกาแฟมาจากที่ไหนแล้วกาแฟนั้นอ่ะมันออร์แกนิกไหมคั่วมายังไงคือเราเลือกไม่ได้แต่บางร้านก็อาจจะเลือกได้นะแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะคัดมาให้เราไงแล้วหมอเฟิร์นก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ก็เลยผลิตเองแล้วกันอยู่เชียงรายมีกาแฟเยอะก็ไปเลือกมากับตัวเลยว่าต้องเป็นร้านนี้ได้มาตรฐานของสากลของยุโรปไม่ใช่แค่ของไทยนะเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณกาแฟที่หมอเฟิร์นจะผลิตออกมาเนี่ยเป็นกาแฟสดต้องสั่งจองเป็นออเดอร์ไปอ่ะมัน limit ล็อตแรกเปิดมาน่าจะได้ประมาณสองร้อยกว่าชุดเนาะมันต้องสดใหม่จริงๆมันเป็นผลไม้แน่นอนเด็ดออกมาจากต้นก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆดังนั้นเราก็ต้องเอาที่ใหม่ที่สุดถ้าคุณชอบเหมือนกันเนี่ยก็สั่งจองได้ไปที่ข้อความได้เลยขออวยพรให้คุณทุกคนที่ฟังอยู่เนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงทุกวันรักทุกคนค่ะ